คุณคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเข้าสู่ประเด็นเลย ยี่สิบแปด ตุลาพรรคเพื่อไทยจะประชุมใหญ่ที่ขอนแก่น คุณสมพงษ์อมรวิวัฒน์จะลาออกจากหัวหน้าพรรคมีข่าวว่าคุณหมอชลน่านศรีแก้วจะขึ้นเป็นหัวหน้าพรรคแทน
เต็งหนึ่ง
ดังนั้นไปกันที่คุณหมอ
ชลน่านศรีแก้วนะคะ
ชลน่านครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับ
อืม
พี่ดนัยคุณอมรรัตน์ครับพี่หมา
ค่ะ
ครับ
แก่พี่แมวสาวที่เคารพครับ
ครับครับคุณหมอชลน่านที่เคารพครับจะขึ้นเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยแทนคุณสมพงษ์ที่จะลาออกในวันที่ยี่สิบแปดนี้หรือครับ
เจาะลึกเลยนะพี่หมาแก่นะ
เออเอาเข้าประเด็นเลย
นั่นแน่
เห็นพี่บอกว่าจ่านะจ่ามันเป็นจ่านะครับ
สรุปว่า อ๋อเป็นจะ
ห้า
มันเป็นจ่าครับมันเป็น
ห้า ห้า
จะสักกี่เปอร์เซ็นต์คะจะสักกี่
จ่าเท่านั้นเองยังไม่มี
ห้า
เปอร์เซ็นต์
อะไรชัดเจน
ห้า
อืม
มันต้องมันต้องเป็นเรื่องของการประชุมใหญ่ของพรรคถึงจะมี
ห้า
มีความชัดเจนออกมาแต่ขณะนี้ยังไม่มีอะไรชัดเจนครับ
ค่ะ
ในทางการเมืองนะในทางการเมืองคุณหมอตรงประเด็นเลยในทางการเมืองเรื่องการประชุมมันเป็นพิธีกรรม เขาจะจบก่อนประชุม เขาจะไม่จบในที่ประชุมเพราะถ้าจะให้ไปจบในที่ประชุม มันมีสิทธิ์เละดังนั้นเขาจบก่อนประชุมกันทั้งนั้น
อืม
ไอ้ที่ประชุมพิธีกรรมมันเป็นกระบวนการเฉยๆย้ำอีกทีย้ำอีกทีถูกทาบทามให้เป็นหัวหน้าพรรคใช่ไหมครับ
เออ ค่ะ
อันนี้ต้องขออนุญาตไม่ตอบพี่ดนัยนะครับเพราะว่ามันเป็นประเด็นที่ตอบไปแล้วเนี่ยมันเกิดความสับสน
อ่า
ห้า
อ๋อเดี๋ยวจะ
ห้า
มันจะเกิดความสับสน
เกิดความสับสน อืม
ต้องต้องขออนุญาตเรียนด้วยความเคารพจริงๆครับ
โอ้ฮะมีแต่มีพี่เพื่อนน้องมาสะกิดใช่ไหมครับว่าจะเสนอชื่อคุณหมอชลน่านในวัน
อืม
ยังไม่มีครับไม่มีพี่เพื่อนน้องใดๆเลย
นั้น เอาไม่มีเหรอ
อืม
นี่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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอาเพจขึ้นจอเลยนะ
ยังไม่มีใครมาสะกิด
เออ
คุณหมอชลน่าน
เนี่ยผมเพิ่งเพิ่งเพิ่งอ่านข่าวเช้านี้เหมือนกับพี่ดนัยพี่พี่อมรรัตน์แหละ
ขณะนี้ขณะนี้ ผมคืองี้คืองี้คืองี้
ผมยิ่งตกใจเลยเนี่ยครับ
คืองี้เพจของผมที่เอาขึ้นจอณขณะนี้
ครับ
ไม่ใช่หมอชลน่านคนเดียวมีอีกสองคนประกบ
ครับ
คนที่หนึ่งพลตำรวจพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง
อืม
ครับผม
คนที่สองคุณพงเทพเทพกาญจนา คนที่สามก็คือคุณหมอชลน่านศรีแก้ว
ครับ
อืม
ครับ
เป็นสามตัวเลือกที่จะขึ้นหัวหน้าพรรคแทนคุณสมพงษ์ซึ่งแกไม่ไหวแล้วคุณสมพงษ์วันที่ยี่สิบแปดแกคงจะประกาศไขก๊อกแกสุขภาพแกไม่ไหว ก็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 ข่าวที่เราได้มาเนี่ยจะมีแคนดิเดตอยู่สาม
อืม
ครับ
ถูกไหมฮะ อืม
ผมผมก็เพิ่งทราบจากพี่ดนัยนะครับเรื่องแคนดิเดตหัวหน้าพรรคเนี่ย
อืม
เพราะว่าเราไม่ได้มีการพูดคุยกันเรื่องนี้จริงๆจังๆจริงๆฮะ
อ่ะไม่เป็นไร ห้า ห้า ห้าห้า
ก็เรื่องท่านหัวหน้าจะลาออกผมก็ไม่ยังไม่ได้เห็นข่าวข่าวอะไร
อ๋อห้าห้า
ครับ
ครับครับทีนี้ทีนี้ถ้าเขาเสนอชื่อ คุณหมอชลน่านจะปฏิเสธไหม
อืมจะถอนตัวไหมจะปฏิเสธไหมคะอืม
เออเอากันสั้นๆเลย
เอาขำแค่เนี้ย
เอาตรงๆนะครับถ้าผมได้รับโอกาสอย่างนั้นเนี่ยผมก็พร้อมนะครับที่จะทำหน้าที่เพื่อพรรคเพื่อประเทศชาติบ้านเมือง
ค่ะ อ่า
อ๋อ
ถ้าได้รับโอกาสนะครับ
โอเค ถ้าได้รับโอกาสนะก็พร้อมรับตำแหน่งอืม
ห้า ถ้าได้รับโอกาสนะ อืมเอ๊ะแต่ได้ข่าวว่าเฮียเพ้งส่งสัญญาณแล้วนี่จะให้คุณหมอชลน่านขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคแทนคุณสมพงษ์อ่ะ
ส่งส่งส่งสัญญาณไปที่พี่มาแก่เหรอ
ส่งสัญญาณไปที่คุณหมอชลน่านนั่นแหละ
เออ
ผมต้องถามนะถ้าส่งสัญญาณไปที่มาแก่เนี่ยจะเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยเนี่ย
แต่ว่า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 ไอ้สัญญาณที่ส่งไปที่คุณหมอชลน่านเนี่ยส่งดังไปนิดนึงมาเลยเข้าหูหมาแก่หมาแก่ก็เลยย้อนกลับมาถามว่าถ้าเขา
โอ้
ถ้าเขาเสนอชื่อไม่เป็นเศษใช่ไหมอ่าเท่านั้นแหละ
อืม
คือมันเป็นกระบวนการนะครับถ้าพรรค เขาให้เกียรติให้โอกาสอย่างนี้เนี่ยผมก็ถือว่าเป็นโอกาสที่เราจะได้ทำหน้าที่ทำงานให้กับพรรคกับเพื่อกับประเทศชาติบ้านเมืองนะครับตามตาม
อืม อืม อืม
เจตจำนงที่เราอาสามาทำหน้าที่เป็นผู้แทนของพี่น้องประชาชนนะครับ
อืม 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 อืมอืมผมเคยฟังคุณหมอชลน่านวิพากษ์วิจารณ์ พรรคเพื่อไทยมาก็ตั้งหลายครั้งนะคำถามเลย ถ้าได้เป็นหัวหน้าพรรค
อืม
อย่างแรกที่จะทำ คืออะไร อย่างแรกที่จะทำคืออะไร
โอ้นี่คำถามนี่คำถามนี่เป็นคำถามที่แบบ หวังผลมากเลยนะที่มาแก่นะคำถามนี้
เอ้า
คือคือพรรคเพื่อไทยเราเนี่ยมันเป็นพรรคการเมือง ถือว่าเป็นพรรคการเมืองขนาดใหญ่นะครับเป็นผมถือว่าเป็นสถาบันทางการเมืองเลยเพียงแต่เติมเต็มเรื่องการมีส่วนร่วม
ห้า ห้า ห้า
เรื่องความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของพรรคเข้าไปจากพี่น้องประชาชนจากคนทุกชั้นทุกกลุ่มนะครับทุก
ห้า ห้า ห้าห้า
อันนี้ก็จะเป็นเป็นสิ่งที่เพื่อไทยควรจะต้องท
ครับ
ค่ะ
ำถามอันดับแรกผมก็ตอบอันดับแรกเลยคือจะต้องมีจุดเชื่อมโยงประสานระหว่างภาพในอดีตนะครับคนในปัจจุบันและครับคนในอนาคตหมายถึงคนรุ่นใหม่
อืม
นะครับให้ผสมผสานกลมกลืนเอาวิธีคิดวิธีการทำงาน
อืม
เอาแนวทางในการที่จะสร้างบ้านสร้างเมืองเนี่ย
อืม
มาเป็นของพรรคให้ได้อันนี้ก็
อืม
อ่า
เป็นเป็นเป็นสิ่งที่ควรทำอย่างยิ่งนะครับ
ค่ะประสานสามเจนนะอืม
ใช่ครับ
ค่ะ
เป็นจุด
สามเจนเลยนะฮะ
อืม
อืม
ถ้าถ้าผมมีโอกาสนะ
ถ้า
ถ้า
เพราะแนว
มีโอกาสไงถ้า
มีโอกาสนะ
ขณะนี้พรรคก็พยายามทำอยู่นะครับ
มีโอกาสอันนี้เราถามถ้ามีโอกาสไงอืม
แนวทางของพรรคก็ทำอยู่แล้วขณะนี้นะครับ
ค่ะอืม
อืมอืมอืมจะตามหญิงหน่อยกลับพรรคไหม
โอ้อันนี้ยังต้องขออนุญาตไม่ตอบครับเพราะมันล่วงสิทธิ์ของท่านผู้อื่นหลายท่านนะครับมันมีกลไกมันมีวิธีการอยู่ครับ
อืม
หมายถึงถ้าได้เป็นหัวหน้าพรรคเนี่ยอยู่ใน position ที่สามารถที่จะเสนอความคิดความเห็นได้เยอะขึ้นนะ จะเสนอให้ไปตามหญิงหน่อยกลับไหม
เอ่อประเด็นนี้ต้องจริงๆต้องไม่ขอไม่ตอบเป็นรายบุคคลจริงๆครับแต่พรรคเรามีแนวทางที่จะ
อ๋อได้ได้ได้
รับนะครับที่จะให้โอกาสกับคนทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัยโดยเฉพาะสมาชิกเดิมๆของเราที่มีความรู้ความสามารถนะครับ
ครับ ครับ
ถ้ามีความประสงค์มีอุดมการณ์มีจุดมุ่งหมายที่ทำงานด้วยกันได้อยู่อันนี้มันเป็นสิ่งที่ไม่น่าจะปฏิเสธหรอกครับในในภาพในหลักการเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ ในหลักการ
แต่นั่นก็ขึ้นกับแต่ละบุคคลเจตจำนงของแต่ละท่านไปแต่พรรคเราเปิดกว้างอยู่แล้วครับเปิดกว้างอยู่แล้วครับ
ครับครับ เรื่องว่าที่นายกในบัญชีของพรรคเพื่อไทยถ้าขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคกันนะครับ มีแนวคิดที่จะจัดวางตัวอย่างไรครับ
มันเป็นหลักการของพรรคที่ทำมาตลอดอยู่แล้วครับเรื่องนี้เนี่ยพูดกันชัดเจนเปิดเผยครับคือพรรคมีนโยบายที่จะส่ง คนที่เป็นแคนดิเดตนายกเนี่ยสามชื่อตามกฎหมายอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
นะครับ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ขึ้นกับการตัดสินของคณะกรรมการบริหาร นะครับที่จะพิจารณา ว่าควรจะเป็นใครนะครับไม่ได้เกี่ยวข้องกับตำแหน่งหัวหน้าพรรคนะครับตำแหน่งหัวหน้าพรรคเป็นแค่กรรมการบริหารคนหนึ่งเท่านั้นเอง
ครับ โอเคโอเค เข้าใจเข้าใจเข้าใจที่ที่ที่ผมถามคุณหมอเพราะว่าเมื่อได้เป็นหัวหน้าพรรคก็สามารถที่จะ speaking ก็สามารถที่จะนำเสนอชุดความคิดอะไรได้แต่ไม้แต่มือและมีน้ำหนักมากขึ้นความหมายของผมอยู่อยู่ตรงนั้น
ครับ ครับครับ
ทีนี้ทีนี้ทีนี้เห็นบอกว่าพรรคเพื่อไทยกำลังอึดอัดเหรอครับ เศรษฐาทวีสินเงื่อนไขเยอะเกิน เยอะจนกระทั่งไม่สามารถจะรับไหวไม่สามารถจะรับได้จึงฆ่าชื่อเศรษฐาออกไปก่อน หลังจากนั้นยังหาตัวหลังจากนั้นยังหาตัวไม่ได้เลยใช่ไหมหลังจากนั้นยังหาตัวไม่ได้เลยใช่ไหม
ประเด็นนี้ประเด็นนี้ผมไม่มีผมเพิ่งจะทราบจาก จากพี่หมาแก่พี่แมวสาวนี่แหละผมไม่ได้เคยฟังเรื่องนี้เลยนะครับ
โอ้เหรอฮะ
อ๋อ
ครับไม่ได้ไม่ได้เคยฟังเรื่องนี้จริงๆครับด้วย
เหรอฮะเหรอฮะ
อ๋อไม่ได้ยินชื่อนี้เลยนะ
ความเคารพจริงๆ
เหรอฮะและและไอ้ที่ได้ยินมาในชื่อไหนฮะ
อืม
เอ่อผมก็ฟังตามสื่อทั่วๆไปกระแสทั่วๆไปนะครับไม่ได้ไม่ได้มีประเด็นว่าจะมีการจัดการถึงขนาดนั้นอย่างไร
อืม ห้าห้า
เพียงแต่ฟังมุมมองของคุณเศรษฐาเขาท่านเองครับ
ห้าห้า
อ๋อฟังมุมมอง
ไม่ได้ฟังเรื่องมุมมองของพรรคเพราะว่าพรรคไม่ได้พูดเรื่องนี้เลยจริงๆครับผมไม่เคยได้ยินนะ
อืม
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ครับ
ถ้าฉะนั้นถ้าเช่นนั้นนั่นนะครับ
แต่ได้ฟังมุมมองอืม
ถ้าเช่นนั้นผู้ใหญ่บางคนของพรรคเพื่อไทยที่ออกมาให้สัมภาษณ์ยาวเหยียดแล้วบอกว่ามีสามชื่ออยู่ในมือละแต่ยังไม่เปิดตอนนี้ ในทางการเมืองเขารีบเปิดไม่ได้จะเปิดตอน
ครับ
ตอนยุบสภาตอนเลือกตั้งอะไรประมาณนั้น
ใกล้ๆเวลาอืม
เออแสดงว่าผู้ใหญ่ท่านนั้นก็โม้ใช่ไหมฮะที่บอกว่ามีชื่อสามชื่ออยู่ในมือแล้วโม้ใช่ไหม
ครับ สามชื่ออยู่ในมือเนี่ยผมไม่โม้ครับเพราะเป็นไปตามหลักการของพรรคเราอยู่แล้วครับ
เอาคนไหนบอกว่ายังไม่ได้เริ่มต้นกระบวนการเลย
ไอ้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 หมายถึง พูดถึงประเด็นคุณคุณเศรษฐาครับ
อ๋อ
อ๋อหมายถึงประเด็นคุณเศรษฐาที่จะมาพูดไปถึงไกลขนาดนั้นอืม
หมายถึงคุณ ประเด็นที่คุณคุณมาแก่ถามผมหรือคุณเศรษฐาครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
อืม
แต่ว่ากระบวนการของการ ที่จะเตรียมการเนี่ยมันมีกระบวนการและมีการเตรียมไว้อยู่แล้วครับ
โอ
อืม มีโผมีชื่ออืม
้ครับครับ ผิดจากผิดจากเศรษฐามันเหลือใครให้เลือกฮะเนี่ย
เรายังมีโอกาสครับไม่จำเป็นต้องมีเฉพาะสามชื่ออยู่ในมือนะครับเกิดมีการเปลี่ยนแปลงมีคนใหม่เข้ามาและกรรมการเห็นว่ามีความเหมาะสมก็อาจจะมีเปลี่ยนแปลงได้ครับ
อืม
ก่อนที่จะเสนอชื่อเนี่ยนะครับเมื่อเสนอชื่อไปแล้วก็จบ
ครับ ครับครับ หวังว่าหมุนไปหมุนมาคงไม่จอดป้ายที่สมชายวงศ์สวัสดิ์อีกนะ
อันนี้เป็นการคาดการณ์ของคุณหมอแก่ครับมันมีกระบวนการมันมีวิธีการอยู่แล้วครับแต่สิ่งที่เพื่อไทยเราทำขณะนี้เนี่ยมันเพื่อ รองรับการเปลี่ยนแปลงนะครับเพื่อรองรับการที่จะมีอนาคตที่ดีของพี่น้องประชาชน
ครับ
นะครับ
ครับครับครับเอาละครับ
ต้องตอบโจทย์แก้ปัญหาประเทศให้ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีประเด็นหลายประเด็นที่ต้องคุยครับ
โอเค โอเคประเดี๋ยวคุณหมอจะตกเครื่องผมปล่อยตัวคุณ
อ่ะ
ใช่ครับ
หมอละ
ค่ะ
มีคนเรียก
ขอบพระคุณ
ขอบพระคุณนะ
ผมแล้วคุณหมอ
ขอบพระคุณ
คะ
แก่ครับ
ขอบพระคุณขอบพระคุณ
ขอบพระคุณมากครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบพระคุณนะคะ คุณหมอชลน่านศรีแก้วค่ะ จากพรรคเพื่อไทยนะคะ สสน่าน อืม
ทีมงานของเราเนี่ยไปชกตัวหมอชลน่านที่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 สนามบินเลยนะเนี่ย
เนี่ยจะตกเครื่องก็ตรงเนี้ย ถ้าคุยนานอีกสักนิดนึงเนี่ย
จะ จะตกเครื่องก็เพราะเราเนี่ยแหละ
อืม
เรื่องของเรื่องมันต้องคุยกับคุณหมอชลน่าน คือเรื่องของเรื่องนะ ขณะเนี่ยปัญหาชีวิตของพรรคเพื่อไทยมีอยู่สองปัญหาปัญหาที่หนึ่งจะเอาใครขึ้นหัวหน้าพรรค
โอ้ นี่ก็เป็นปัญหาคาราคาซังมานาน
ปัญหาที่สองที่ใหญ่กว่าก็คือจะเอาใคร มาเป็นว่าที่นายกในบัญชีของพรรคเพื่อไทย
อืม
นายก ของพรรคเพื่อไทยเนี่ยถ้าเปิดอีกครั้งมันต้องว้าวไง
มันต้องว้าว มันต้องขายแล้วมันต้องแบบเพราะมันมีผลต่อการเลือกตั้งด้วยไง
มัน มัน มันต้องขายเลยมันต้องเปรี้ยงเลย
อืม มันเอาไปชูตอน
เศรษฐาทวีสินเนี่ยเป็นสเปคที่มันใช่
อืม
เออชัชชาติก็ใช่แต่ชัชชาติเนี่ยเขาเขาไม่เอา
ไม่มา มี มีเวของตัวเอง
ผมคิดผมคิดว่าดร.ชัชชาติฉลาด ดร.
อืม
ชัชชาติฉลาด
ค่ะ
ที่ไม่เอา
ดร.ชัชชาติก็มีทิศทางของตัวเองไงอืม
ฉลาดฉลาดไม่เอาเอาทำไม
อืม อืม
ขณะเดียวกันคุณเศรษฐา ก็มีเงื่อนไขหลายอย่าง ไอ้หลายอย่างของคุณเศรษฐามันเยอะจนกระทั่งทางฝั่ง แกนนำเจ้าของพรรคตัวจริงเขารู้สึกอึดอัด
อืม
เขาไม่แน่ใจ
ค่ะ
ข้อเดียวกลัวคุมไม่ได้
อืม อ๋อ อันนั้นก็ อันนั้นแหละสำคัญละ อันนั้นโจทย์สำคัญเลยล่ะอืม
<laughs> สรุปอีกทีวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาวันพรุ่งนี้
ขอนแก่น
ต้องโฟกัสสองวงวงแรกขอนแก่น
อืม
พรรคเพื่อไทยจะเอาใครขึ้นหัวหน้าพรรคมันเป็นดัชนีชี้วัดอะไรบางประการนะ
ใช่ค่ะ และอีกวงหนึ่ง วงกรุงเทพ
อีกวงหนึ่งวงกรุงเทพบ้านป่ารอยต่อ
เออ
จะจบอย่างไรเรื่องปลดธรรมนัส
จบไหม
บังเอิญบังเอิญเนี่ย วันเดียวกันพอดีเลยนะเนี่ย
ใช่ จะจบไหม เพราะมันจะใกล้วันที่หนึ่งแล้วนะ
จริงๆนะผมเข้าใจผมเข้าใจความรู้สึกของลุงตู่เลยถ้าผมเป็นลุงตู่ผมก็ต้องการให้สะเด็ดน้ำในวันที่หนึ่งพฤศจิกาคิดดูสิครับนักข่าวเอาไมค์ไปจ่อปากผู้กองธรรมนัส ถามเรื่องเลือกตั้งครั้งต่อไปจะชูใครเป็นนายก
อืม
ถามกี่ทีกี่ทีก็ไม่ยอมตอบ
ไม่มีหลุดชื่อ
ถามกี่ทีกี่ทีก็ไม่ยอมตอบ
นายกลุงตู่เลย บอกว่าอยู่ที่หัวหน้าพรรค
มันสะท้อนความในใจของผู้กองธรรมนัส
อืม
ลุงตู่ก็มีจึงมีความรู้สึกว่าเฮ้ยคุณไม่จบนี่หว่า
อ่ะ
คุณไม่จบนี่หว่า
อืม จบไม่จบเดี๋ยวก็รู้ ยี่สิบแปดเนี่ยแหละรอติดตาม
แต่ไอ้ที่จบคงไม่ใช่เรานะ